ยัง เก่งรอเลย <laughs> กำลังจะถามว่าเจ็บเหรอ เอ๊ะ ยังอุปกรณ์ยังไม่โดนเลยนะ เอ๊ะ ไม่น่าจะเจ็บ ใจเย็นๆนะคะ ถ้าเจ็บบอกได้เลยค่ะ อันนี้เจ็บไหมจ๊ะ เดี๋ยวช่างจะถามเป็นระยะเนาะ แต่ถ้าเจ็บนอกเหนือจากที่ถามบอกนะคะ ไหวไหมคะอันนี้ เริ่มตึงๆไหมคะ ชาไหม
ถ้าโดนมันก็เจ็บแต่ถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ชารู้สึกชาๆสักหน่อยนึงไหมคะ ชาอยู่เนาะ ทานข้าวกันมาหรือยังคะ
ยังค่ะ
เพิ่งเลิกงานเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ แต่วันนี้มันเป็นวีคเอนนะ วันเสาร์ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
นิ้วชี้บ้าง
เปล่า หายใจเข้าลึกๆ เจ็บตรงนี้นะคะ โอ้ หนอง นิดนึงนะคะ ขอบีบหนองให้ อืม ปวดสุดๆแล้วใช่ไหมคะ
ปวดหนองนะเป็นคนใส่หนอง
<laughs> เพราะว่ามันเป็นหนองแบบแตะปุ๊บแดงปั๊บแสดงว่ามันจะปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บตอนกลางคืนนอนนอนปวดไหมคะ
ก็ตุ๊บตุ๊บเนาะ
มันก็ไม่ปวดค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ปวดโชคดีอยู่ ตัดแล้วนะคะ
ปกติคนเป็นหนองมันจะตุ๊บตุ๊บทั้งคืนอ่ะ
หายใจเข้าลึก
ตัดแล้วนะ
ๆ เดี๋ยวช่างจะเบรกให้เป็นระยะระยะนะคะ
เป็นหนอง
จ้าเป็นหนอง เดี๋ยวเตรียมชุดว่ายน้ำแล้วก็ลงได้
บ่อยแน่นอน
ฮึบ อีกแก๊ปหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ เป็นหนองด้วยค่ะ ชึบ ยัง มาครึ่งทางแล้วค่ะ ยัง ถ้าเจ็บบอกนะคะ อย่าชักเท้าหนีทั่งนะคะ ไหวไหม หยุดให้อยู่ค่ะ
เห็นไหมของพี่เขาสิ
ไหวไหมคะ
อึบเดียวอึบเดียว
ครึ่งทางแล้วค่ะ อีก 40% เสร็จค่ะ อยากเบรกไหมคะ โอเค หายใจเข้าลึกๆ ลึกค่ะ ไปต่อไหมคะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เอาออกมันก็หายหรอก
อีก 20% เสร็จค่ะ น่าจะ ชื่อ หายใจเข้าลึกๆ รีแลกซ์ได้ค่ะ ยังไม่ตัดค่ะ ยังไม่ตัด ให้พักได้ค่ะ เราไม่รีบ เราให้เลือกเลยว่าอยากได้แบบปุ๊บปั๊บรับโชค หรือว่าอยากได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ขอดูหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอตำแหน่งหน่อยนิดนึงนะคะ นิดนึงค่ะ ยังไม่ได้ตำแหน่งค่ะ โอเค ได้ตำแหน่งแล้วค่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
ไม่ได้หลอกนะ พอดีว่ามันได้ตำแหน่งพอดี ชืบ
นี่แหละที่มันทำให้เราปวดที่ทำให้เราอักเสบ
โอ้โห ทั้งเนื้อ ทั้งเล็บทั้งหนัง
ทั้งเนื้อทั้งเล็บ
อันนี้ที่ลูกค้าตัดมาถึงตรงนี้ แล้วที่เหลือลูกค้าหยุดไว้ มันก็จะเจ็บหน่อย โอเคค่ะ